ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ ไม้ตะขอหนังปะกำช้างนะครับของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ซึ่งก็รู้ดีนะครับว่าหนังปะกำช้างเป็นสิ่งของทนยสิทธิ์นะครับ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของคนที่เลี้ยงช้างนะครับ ช้างที่ว่าเก่งนะครับก็ต้องแพ้ปะกำช้างนะครับ ซึ่ง หนังปะกำช้างเป็นสิ่งที่ คนเลี้ยงช้างทั้งหลายนะครับ ให้การเคารพนับถือนะครับ เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในสิ่งนี้นะครับ ก็ได้มีการทำเป็นตะขอหนังประกำช้างขึ้นมานะครับ ขนาดพกพานะครับ ขนาดบูชานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับ เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากนะครอบครัวของเรานะครับ เพื่อเป็นและก็สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวลาภเกี่ยวยศเข้ามาสู่ตัวเองและครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ได้เป็นผู้จัดสร้างขึ้นมานะครับอ่านะครับ อันนี้นะครับดูนะครับข้างบนปลายก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหนังประกำช้างนะครับนะครับอ่านะครับ อันนี้คือความสวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนใดนะครับ มีความสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ช่องอุดมคนรักษ์พระนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ